สวัสดีครับ วันนี้พบกับมหาคอนเทนเนอร์ ศูนย์รวมตู้คอนเทนเนอร์มีทั้งขายและให้เช่า วันนี้เราอยู่กับตู้เย็นคอนเทนเนอร์หรือตู้ Reefer ขนาด ยี่สิบ ฟุต หน้ากว้าง สองเมตรห้าสิบ ยาว หก เมตร สูง สองเมตรหกสิบ แข็งแรงต้องมหาคอนเทนเนอร์ เดี๋ยวผมพาไปดูการทำงานของตู้กันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรากำลัง test เพื่อเตรียมการส่งมอบให้กับลูกค้า ตู้เย็นตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง Carrier อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ เรามีให้เลือกทั้ง Carrier Daikin และ Thermo King การใช้งานง่ายครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กและตั้งอุณหภูมิ ได้ตั้งแต่บวก ยี่สิบห้า ถึงลบ ยี่สิบห้า หมดห่วงปัญหา เพราะว่าเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญ คอยดูแลคุณตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมง เดี๋ยวผมพาไปไปดูภายในกันครับ ไปดูภายในกันเลยครับตอนนี้นะครับเราอยู่ภายในตู้ Reefer ขนาด ยี่สิบ ฟุต ความจุของตู้สูงสุดได้ถึง ยี่สิบ ตัน
Wow.
ตู้ Reefer เหมาะกับธุรกิจที่ต้องการเก็บสินค้ารักษาอุณหภูมิ ไม่ว่าจะเป็นภัตตาคาร ร้านอาหาร โรงแรม รวมไปถึงธุรกิจประเภทโลจิสติกส์ ตู้คอนเทนเนอร์ของเรานะครับ ภายในตู้จะมีไฟส่องสว่าง สวิตช์ไฟ และม่านกักเก็บอุณหภูมินะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจตู้คอนเทนเนอร์หรือตู้ Reefer ติดตามผลงานเราได้ที่เว็บไซต์มหาคอนเทนเนอร์ สนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดมหาคอนเทนเนอร์ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง สี่ สอง สี่ สาม ห้า หรือ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง สี่ สอง สี่ สาม เก้า สำหรับวันนี้มหาคอนเทนเนอร์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ตู้คอนเทนเนอร์ราคาสุดคุ้ม สภาพดีจริงใจ สร้างชีวิตใหม่ เชื่อมั่นในทางเราได้